ถ้าอยากไลฟ์ขายของขายดีและขายปัง ขายได้ตังค์รัวๆ ให้ใช้ แปด เคล็ดลับนี้ หนึ่ง เปิดไลฟ์ดึงดูดความสนใจคนตั้งแต่วินาทีแรก ด้วยการบอกถึงสิ่งที่เขาจะได้จากไลฟ์นี้ เพื่อให้เขาอยู่ในไลฟ์คุณ เช่น วันนี้จะมีสินค้าราคา หนึ่ง บาทขาย วันนี้จะมีสินค้าราคา เก้า บาทขาย ใครอยากได้สินค้าราคาดี คุ้มค่าราคาประหยัดต้องดูไลฟ์นี้ สอง คุณต้องมีสคริปต์ในการไลฟ์ในการขาย วันนี้ถ้าคุณอยากจะให้คุณขายดีขายปัง คุณต้องมีสคริปต์ในการบิวคน สคริปต์ในการปิดการขาย สคริปต์ในการคุยเล่นเพื่อ entertain ให้คนอยู่ในไลฟ์ของคุณ เพราะวันนี้การไลฟ์ขายของ มันไม่ใช่การที่คุณออกมาพูดขายสินค้าอย่างเดียว แต่คุณต้องมีสคริปต์ว่าช่วงไหนคุณจะบิวคนให้อยู่กับคุณ ช่วงไหนคุณจะปิดการขาย ช่วงไหนคุณจะคุยเล่นกับคนที่อยู่ในไลฟ์คุณเพื่อให้เขามีความสนุกและอยู่ในไลฟ์คุณไม่ออกจากไลฟ์คุณ เมื่อเขาอยู่ในไลฟ์คุณมันสร้างโอกาสในการขายให้กับคุณได้เยอะ สาม คุณต้องสร้างความบันเทิงให้กับผู้คน คนที่อยู่ในไลฟ์ คนที่จะเข้ามาดูไลฟ์ของคุณ ด้วยการมีกิจกรรมต่างๆให้เขาเล่น ไม่ว่าจะเป็นการเล่นเกม การร้องเพลง การเต้นประกอบกับการขายสินค้า present สินค้าของคุณไป เช่น ใครอยากได้สินค้าราคาหนึ่งบาท ช่วยกดเคาะจอเคาะใจ กดคอมเมนต์กันมา เมื่อเคาะจอเคาะใจครบ หนึ่งแสน หัวใจแล้ว เดี๋ยวสินค้าราคาหนึ่งบาทจะออก สี่ ฉากคุณต้องดึงดูดความสนใจ ถ้าวันนี้คุณขายสินค้าอะไรฉากของคุณมันต้องไปในทิศทางเดียวกับสินค้าคุณ เช่น ถ้าวันนี้คุณขายสินค้าเกี่ยวกับ ไอ ที ฉากข้างหลังของคุณมันต้องเป็นเรื่องเกี่ยวกับ ไอ ที เพื่อดึงดูดความสนใจ เพื่อบิวอารมณ์ของคนที่เขามาดูไลฟ์คุณ ให้เขาตัดสินใจได้ง่าย เวลาคุณนำเสนอขายสินค้าเกี่ยวกับ ไอ ที หรืออิเล็กทรอนิกส์ ห้า คุณต้องกระตุ้นยอดขายเป็นช่วงๆ ด้วยโปรโมชั่น เช่น เวลาจำนวนหรือราคา ตัวอย่าง สินค้าราคา เก้าสิบเก้า บาทมาแล้วนะครับทุกคน มีจำนวนแค่ร้อยชิ้นเท่านั้น ใครกดได้รีบกด ใครกดทันเอาไปเลย แค่ร้อยชิ้นเท่านั้น หมดแล้วหมดเลย หก คุณต้องพัฒนา character ของคุณให้มีความเหมาะสมสอดคล้องกับสินค้าที่คุณขาย และทำให้มันโดดเด่นขึ้นมา เพื่อให้คนจำได้ จำคุณได้ จำชื่อคุณได้ และจำว่าคุณขายอะไร และทำให้เขาอินไปกับการขายของคุณ มันจะทำให้คุณปิดการขายได้ง่าย เจ็ด ให้คุณไลฟ์อย่างสม่ำเสมอตรงเวลาจนกว่าว่าลูกค้าจะจำคุณได้ว่าคุณขายอะไร คุณเป็นเจ้าของแบรนด์อะไร หรือคุณเป็นใคร ให้คุณออกมาไลฟ์อย่างสม่ำเสมอ เวลาเดิมๆ ถ้าคุณไลฟ์ตอนเช้า คุณก็ไลฟ์ตอนเช้า ถ้าคุณไลฟ์ตอนบ่าย คุณก็ไลฟ์ตอนบ่าย ถ้าคุณไลฟ์ห้าโมงเย็น คุณก็ไลฟ์ห้าโมงเย็น และชั่วโมงในการไลฟ์ก็ให้สม่ำเสมอ ถ้าคุณไลฟ์วันละสามชั่วโมง คุณก็ไลฟ์วันละสามชั่วโมง ให้คุณทำแบบนี้ซ้ำๆจนกว่าว่าลูกค้าจะจำคุณได้แล้วคุณจะเป็นหนึ่งคนเลยที่ไลฟ์ขายของปังและสร้างเงินล้านให้กับคุณได้ แปด ให้คุณทำการวิเคราะห์ไลฟ์ของคุณหลังไลฟ์จบทุกครั้ง เพื่อใช้ในการพัฒนาไลฟ์ของคุณครั้งต่อไปให้ดีขึ้นว่าคุณพูดอย่างไหนคนถึงอยู่กับคุณเยอะ คุณพูดแบบไหนคุณปิดการขายได้ดี ภาษาที่คุณใช้แบบไหนคนชอบฟังและทำให้คนไม่ออกจากไลฟ์คุณ การ entertain แบบไหนที่ทำให้คนอยู่ในไลฟ์คุณ character แบบไหนที่ทำให้คนรักคุณ แล้วพัฒนามันให้ดีขึ้นในครั้งต่อไปของการที่คุณออกมาไลฟ์ มันจะทำให้คุณเป็นหนึ่งคนเลยที่ไลฟ์ขายของปังดัง และสร้างเงินล้านให้กับคุณได้ และวันนี้ใครที่อยากจะสร้างเงินจากการไลฟ์ขายของครูไก่โต้งมีคอร์สออนไลน์มือใหม่จากศูนย์สู่มือโปรที่จะเปลี่ยนคุณจากคนที่ไม่เคยไลฟ์มาก่อนเลย เป็นคนที่ไลฟ์เก่งและสร้างเงินจากการไลฟ์ได้ โดยเทคนิคทั้งหมดที่ครูสอนไปจะอยู่ในคอร์สนี้ พร้อมกับเทคนิคมือใหม่เริ่มต้นไลฟ์ยังไงให้ปังให้ดัง และทำให้คุณเก่งเร็ว ใครต้องการอยากจะสร้างเงินจากการไลฟ์วันนี้ครูมีโปรโมชั่นพิเศษ จากราคาเต็ม หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย วันนี้ครูให้ราคา เจ็ดพันเก้าร้อย สำหรับคนที่ดูคลิปนี้เท่านั้น ใครสนใจทักมาที่ ไลน์ แอดของครูไก่โต้งที่ขึ้นไว้ได้เลยนะครับ แล้วครูไก่โต้งยังจะแถมคอร์สยิง ad ยิงร้อยได้ล้านให้ฟรีๆ ปกติคอร์สยิง ad ของครูไก่โต้งอยู่ที่ราคา เก้าพันเก้าร้อย แต่วันนี้ถ้าคุณลงคอร์สออนไลน์มือใหม่จากศูนย์สู่มือโปรในราคา เจ็ดพันเก้าร้อย คุณจะได้แถมคอร์สยิง ad ไปแบบฟรีๆ เพื่อให้คุณทำการตลาดออนไลน์และทำให้คุณเพิ่มยอดขายได้มากขึ้น คุ้มกว่านี้ไม่มีแล้วซื้อหนึ่งได้สองในราคา เจ็ดพันเก้าร้อย สนใจทักมาที่ ไลน์ แอดของครูไก่โต้งได้เลยนะครับ